สวัสดีจ้าตอนเช้าเช้า โอ้ ตากแดดปะลูกตากแดดปะ ตากแดดยัง อีหล่ามาตากแดดหรือยังลูก ตากแดดหรือยัง ดูสิ ดูปู่ที่ปู่ทำอะไรมา ไปดูปู่สิปู่ทำอะไรหลังบ้านนะ ฮะ ดูสิ ปู่ทำอะไร โอ้ปู่นึ่งข้าวอ่ะ ปู่ก็นึ่งข้าว ปู่ก็นึ่งข้าว ยังไง ไปเอายังไปดิ เอาตากแดดยังไงติ๋ว
ตากแล้ว
เนี่ย
ตายยามตากแล้วยามเนี่ย เป็น ไทยก่อน
เดี๋ยวจ้าจะเศร้าพอมาเนี่ย เนี่ย นี่แหละกินนมหรือเปล่า กินนมหรือยัง ฮะ
แล้ว เงี้ยวที่จริงก็จะนอน ตื่นตั้งนานแล้ว
จีราฟหรือเปล่า สิ่งจะน้อยใส่อีกปะ สิ่งจะน้อยอีกสิรับและสิเล่นและสิคุยหือ ยังไง หือ
หิวข้าวพี่มาพูดหา เออเดี๋ยวแม่ทำให้แม่เลยมาทำ
กินข้าวอ่ะ พี่มังคุดก็หิวข้าวแล้วตื่นเข้ามาก็เป็นว่าหิวข้าวหรือมังคุดกันนะ
ไปไปออกไป ไม่ไม่ไม่เข้าไปสกปรกนะก็ยังไม่อาบ
ขี้ตมมันยางขี้ตมตุยตุยมึงยาเนี่ย ยางขี้ตมอะ เดี๋ยวหนูโตขึ้นมาหนูก็จะมาเล่นขี้ตมกับพี่มังคุดหรือวะ กำลังออกคาย กำลังคายกำลังรอหรือวะ
แม่ทำให้
อืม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  อืม อืมหมาหน่อย หมาหน่อยน้องแนงหมาหน่อยน้องแนงหมาหน่อยน้องแนง อาบน้ำลูก ที่ได้เหนียวอาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ย่าอาบให้ อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม มึงอย่าบ่อยพ่อแล้วยกลงไปให้มันแดดก็ ค่อยแห้งไว้ หมาน้อยหมาน้อยตื่นแล้วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนเห็นไหม
โอ้ไม่ไปไหนหรอก อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
อยากเข้ามาพยายามกินต้มตุ้ยอยู่นอกพอ นี่มันจะเบื่อป่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกบ่เกินสองมื้อ อีกสองมื้อก็รุดแล้วนี่ลูกนะ มันจะเบื่อก็รุดแล้ว ไห้บ่ลูกเมื่อคืนนะอีหลาไห้บ่เมื่อคืนนะ มาอีหลาไห้บ่ลูกเมื่อคืนนะ หนูอยากอาบน้ำอ่ะ หนูอยากอาบน้ำอาบน้ำไหม อาบน้ำไหม อาบน้ำบ่ตอนเช้าอาบน้ำบ่ หือ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่
ไปเล่นที่เก้ามาแล้วมาโพสหยุดหยุดไปเลยมาเร็ว
หาเลยจะกินต้มมังคุดก็ได้ ตุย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 กี่นาทีละห้านาทีละ ตาย่าไม่ได้ใส่แว่นเลยไม่เห็นหูเลยอ่านตาไม่ใส่แว่นเลยอะติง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 หาวไหว หาตุยตุยหาวตุยตุยอันหน้าเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ขันเขียวไปสู่ขันเขียวดิมาหน่อยเอ้ยขันเขียวดิ ปูมาแล้วนะปูนะปูมานึ่งข้าว <coughs> ปูมาอุ่นข้าวอุ่นข้าวอุ่นข้าว จ้าเอจ้าเอ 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 พอจะไปคั่วไก่หรือเปล่า ก็สวดอ้อมบ้านละ ก็สวดอ้อมบ้านแล้ว สวดอ้อมบ้านแล้ว เขาสวดอ้อมบ้านพี่น้องเองเขาสวดอ้อมบ้านเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุ ช่วงต้นเดือน รถตู้หลับในคว่ำอยู่ขอนแก่น ตำบลบ้านเราตายไปแปดศพ เออแปดศพ เขาเลยสวดล้างบ้าน ทุกคนไม่กล้าไปไหนทุกคนไม่กล้าไปเที่ยวขึ้นรถเนี่ยเขาไม่กล้านะเขาย่านไปเบิด มันมันหลายโพด บ่เคยเกิดเหตุจักเทื่อเขาก็เลยเฮ็ดบุญล้างบ้าน ล้างเฮ็ดบุญเออเฮ็ดบุญล้างบ้านสวดอ้อมบ้าน อ้าวหาวแล้วหนูหาวแล้ว หนูง่วงนอนหนูว่าอ่ะนอนซะนอนซะอ่ะนอนซะ นอนซะลูกนอนซะ กันจะมาลุกมา นอนซะเอเอ เอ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 นอนฉลาดรับตาไม่จีกำ มันจะนอนหรือวะนอนปะ หนูง่วงแล้วหรือวะ ง่วงหรือยัง ตากำลังสีเห็นหูไก่ได้นี่ไก่แล้วเนี่ย ง่วงปะ ไม่ง่วงแล้วปะปากจะบ่อยู่ปากกันนะ จะบ่อยู่อยากเว่าน้ำบะ อยากคุยกับย่าบะ นาทีแล้ว มองไม่เห็นเลย อ่ะหนูก็จะง่วงหนูจะนอนแล้วนะคะ หนูก็จะนอนแล้วนะคะทุกคนหนูจะนอนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกค่ะเห็นไหม ให้หนูนอนก่อนนะคะคุณย่า ใช่ไหมคะหนูนอนก่อนนะคุณย่า นี่ไงคะทุกคน ลืมตาอยากเฝ้านำ หนูนอนก่อนนะคุณย่าเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าก่อนสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เจ้ามากกับมาหาสักก่อน